คลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ธูปที่จุดมื้อนี้คือเป็นแนวทางในการเล่นหวย ขอให้ FC ทุกคนจงโชคดีครับผม สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้วันที่ 21 เมษายน 2564 มื้อนี้ FC เพิ่นว่าให้จุดธูปอีกแน่ว่าซั่น ได้ครับ มื้อนี้ก็สิมาจุดธูปขอเลขไอ้ไข่เพิ่นอีก เพิ่นว่ามื้อวานเข้าอยู่ จุดมื้อวานเข้าอยู่ แต่ว่าเข้าบ่ตรง ไปเข้าไอ้น้อยวี แต่ว่ามีพลิกแพลงแหน่น้อยหนึ่ง <laughs> ดีใจนำคนที่เพิ่นถืกนำเด้อครับเด้อ โอ้ย ซื้อ คันคนถืกซื้อจั่งใดเพิ่นก็ถืกเพิ่นว่า แม่นครับ โชคไผหมานมัน มันบ่คือกัน มื้อนี้ก็เลยสิมาจุดอีก ก็ว่าจะให้ FC เพิ่นได้ทุกคนครับ จุดมื้อนี้ให้ถืกกันทุกคน เพราะว่าไอ้ไข่เพิ่นให้โชค FC อยู่แล้วนะครับเนาะ บ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปจุดกันเลย ไป ครับ เรามาลุ้นกันว่ามื้อนี้ไอ้ไข่เพิ่นจะให้โชคเราตัวใด ขอให้ FC ทุกคนจงโชคดีครับผม ไปเบิ่งนำกัน มื้อนี้ขอให้ FC ถูกหวยกันทุกคนนะครับเด้อ เพิ่นมาให้โชคแล้ว จั่งใดก็ถูกหวยกันทุกคนครับ ตัวแรกกำลังมา หัวนี่กลมมาเลย เลขงามครับ เลขงาม ตัวแรกมาแล้วครับ เก้าชัดเจน ปะ บ่ถิ่มเก้าอีหลีเนาะ ขนาดเลขธูปชุดใหม่เด้นี่ งามคัก งาม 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 นะ มาลุ้นตัวที่สองกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาด การงานการเงินก็สิขาดๆ เขินๆ แหน่ ขอให้ไอ้ไข่มอบโชคให้เอฟซีทุกคนเนาะครับเนาะ เอฟซีก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อครับเด้อ ไปไสมาไสก็ให้ระมัดระวัง สวมแมสตลอด ล้างมือตลอด เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของ แล้วก็ของครอบครัว ของคนรอบข้างนำ บ่าวหน่องก็เป็นห่วงเอฟซีทุกคนครับผม ช่วงนี้เฮา มันเป็นช่วงวิกฤตเนาะ เฮาต้องผ่านวิกฤตจุดนี้ไปนำกัน เฮาต้องผ่านไปให้มันได้ บ่าวหน่องเป็นกำลังใจให้เอฟซีทุกคนครับผม นะครับ เลขตัวที่สองมาแล้วครับ งาม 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 ชัดเจนเลยนะครับ มาแล้วครับ มื้อนี้เลขธูปชัดแฮง ไอ้ไข่มันให้โชค FC มื้อนี้ก็ให้เลขน้อยเด้อ น้อยพิเศษ น้อยธรรมดา ครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ เลข 4 ชัดเจน มาลุ้นตัวที่สามกันต่อนะครับ ตัวที่สามกำลังจะมาครับ เริ่มชัดเข้ามาแล้ว เอาครับ เห็นบ่บางหันครับ ธูปหมุนครับ ธูปหมุนไปทางไอ้ไข่ โอ้ย ขนหัวลุก คือมาแนวนี้เนาะ มันสิเข้ามาตรงๆ อีกแล้วบ่ โอ้ย ขนลุกเด้อบาดนี้ว่าหัน ธูปหมุนครับ ธูปหมุน นี่คืออวยออกข้างๆ จังซั่นเนาะบาดนี้ เลขหมุนไปทางไอ้ไข่ครับ บ่เคยเกิดขึ้นจังซี่จักเทื่อครับ นี่ครั้งแรกครับ บ่ได้ขยับกล้องเลยครับ ว่าหัน มือบ่ได้ถือกล้องเลย เห็นกันทุกคนนะครับ ชัดเจนเลยครับ ธูปหมุน ธูปหมุนไปทางไอ้ไข่ครับ มื้อนี้น้อยสิแตกอีกบ่มื้อนี้ เดี๋ยวผมสิ อวยกล้อง ไปทาง เลขธูปนะครับเด้อให้ FC เพิ่นได้เบิ่งชัดๆบ่ซั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งให้ เนาะครับเนาะ โอ้ยขนลุกเด้บาดนี้ เทื่อแรกเด้อครับเด้อธูปหมุน นะครับ วางหัน ธูปหมุนนะครับ ธูปหมุนมาทางไอ้ไข่ ครั้งแรกครับที่จุดที่เป็นแบบนี้ ครับมาเบิ่งเลขธูปกันครับ นะครับ946นะครับ ชัดเจนนะครับเนาะ มื้อนี้ โอ้ยบ่าวหน่องขนลุกเด้ บ่าวหน่องขนลุกบ่าวหน่องขนลุก ธูปหมุนธูปหมุนมื้อนี้ธูปหมุน ธูปหมุนมาทางไอ้ไข่มื้อนี้ นี่ครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ ขอให้ FC ถูกหวยกันทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้วันที่ 21 เมษายน 2564 ให้ FC สมหวังกันทุกคนครับผม เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะเลขธูปมื้อนี้ ว้ายคือเป็นแนวนี้เนาะบาดนี้เลขก็งาม สิ่งที่บ่เคยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นครับมื้อนี้ ธูปหมุนครับ หันไปทางไอ้ไข่ หรือว่าน้อยสิแตกอีกบ่น้อมื้อนี้ หรือจั่งใด ไอ้ไข่สิมาให้โชคใหญ่ FC กันครับมื้อนี้ ก็ ขอให้ FC บ่าวหน่อง ถูกหวยรวยเบอร์กันสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา เราจะผ่านโควิดไปนำกัน เนาะครับเนาะ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำ มื้อนี้ ไอ้ไข่ให้โชคอีกครับ เลขธูปก็งาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็ เฮ็ดให้บ่าวหน่อง ขนลุกคือกันครับ บ่เคยเห็นจักเทื่อธูปหมุน มื้อนี้ธูปหมุนไปหาไอ้ไข่ เป็นเรื่องแปลกอีกมื้อหนึ่งครับผม จากที่มื้อวานแปลกแล้ว มื้อนี้แปลกอีกครับผม ไอ้ไข่เพิ่นสิมา บอกโชค FC อีหลีตัวนี้ สิ่งที่เฮาศรัทธา สิ่งที่เฮากราบไหว้ เพิ่นจะซอยเฮาครับ ในช่วงเวลาที่เฮาวิกฤต ขออย่างเดียวคือเฮาจงทำดีต่อไป อย่าได้หวั่น มื้อนี้ก็บ่าวหน่องก็ขอให้เอฟซีทุกคนจงประสบความสำเร็จ สุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการ บ่าวหน่องก็บ่มีหยังให้ดอก บ่าวหน่องก็มีแต่ใจนี่ละ ใจล้วนๆ ที่มอบให้เอฟซี จั่งใดก็ขอให้เอฟซีทุกคนจงสมหวังครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ